ไทยพบโปแลนด์ เปิดทัวร์นาเมนต์มานัดแรก ลูกยางสาวไทยอันดับ 13 ของโลก เจองานหิน โปแลนด์อันดับ 6 ของโลก จุดแข็งคือเป็นทีมยุโรปที่มีความสูงใหญ่ บล็อกแข็งแกร่ง ตัวบอลเร็ว แคนโคเลฟสกา มีความสูงถึง 2 เมตร แถมได้เกมรุกหนักหน่วง จากมักดาเลนาสเตเซีย บีหลังที่แบกทีม จนพาไปแข่งโอลิมปิก 2024 ได้สำเร็จ แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสชนะ เพราะจุดอ่อนของสาวยุโรป หากเจอเกมรับที่เหนียวแน่น เกมรุกหลากหลายของไทย อาจมีเป๋ได้บ้าง ความคล่องตัวเป็นรองทีมไทย เพราะตัวสูงยาวแต่ได้เปรียบตรงแขน เกี่ยวบอลได้ง่ายกว่า ถ้าไทยใช้จุดเด่นคือความคล่องตัว เกมรับในแดนหลังเหนียวแน่น การเล่นผสมรวดเร็วหลากหลาย การประสานงานในทีมได้สมบูรณ์แบบเหมือนครั้งชนะในทัวร์คัดโอลิมปิก 3-2 ก็น่าพลิกล็อกจะย้ำชัยได้อีกครั้ง เป็นแมตช์ที่หนักมากสำหรับสาวไทย โปแลนด์เป็นทีมระดับท็อปของโลกอย่างแท้จริงแล้วตอนนี้ได้ไปโอลิมปิก การจะเก็บชัยชนะได้ต้องอาศัยฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดของไทย โปแลนด์เองต้องเล่นต่ำกว่ามาตรฐาน หากสาวไทยเล่นได้ตามแผน มีสมาธิใช้ความเร็วเข้าสู้ก็มีโอกาสชนะ 30%